สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องวันนี้มาชม M6240 นะครับ ก็ เป็นรถค่ายดังนะพี่น้อง ค่ายดังของบ้านเราครับ ก็ค่ายดังอันดับหนึ่งนะครับแถวบ้านเราครับ คูโบต้าครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะพี่น้องสบายเลยครับ วันนี้ลุยหน้างานผาน3นะครับ ผาน3ของ ไคเฮงหลีนะพี่น้องไคเฮงหลีครับ สุดจัดเลยครับ เข้าลึกมากๆนะครับ คันนี้ตอนที่ผมถามตอนออกมาใหม่ๆงวดน่าจะ ไม่140,000ก็160,000นี่แหละพี่น้องหรือ160,000นี่แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คันนี้ครับ น่าจะ160,000มั้งครับ M6240 คันนี้ครับ ก็รถก็เข้าสู่ปีที่2แล้วนะครับ ปีที่2นิดๆแล้วครับคันนี้ครับ ก็ถือว่ายังเป็นรถใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคานะพี่น้อง งานนาก็เห็นรับจ้างทั้งปีนะครับ งานไร่ก็เห็นไถรับจ้างทั้งปีครับทำของตัวเองด้วยนะครับ ปลูกอ้อยทั้งปีเหมือนกันนะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ M62 คันนี้ครับ ปลูกอ้อย ยกหางใหญ่ๆปลูกได้ทั้งวันเหมือนกันครับ ปลูกได้เยอะด้วยนะครับเพราะว่ามันคล่องตัวนะพี่น้อง เป็นรถที่ถือว่า งานนาก็ได้งานไร่ก็ได้นะพี่น้องตอบโจทย์อยู่นะครับ ท่านไหนกำลังมองหาครับผมแนะนำก็ น่าซื้ออยู่นะครับเพราะว่ามันก็ประหยัดน้ำมันดีด้วยครับ ผานตัวนี้ก็เป็นผานมือสองนะครับเสียมอดซื้อมาครับ ซื้อมาในราคา 30,000 นิดๆนี่แหละพี่น้อง ตอนผมสัมภาษณ์ใหม่ๆนะ อันนี้ก็ผ่านมา2 ปีแล้วนะผมก็เลยจำไม่ได้ครับ 30,000 นิดๆนี่แหละครับผานตัวนี้ครับ เป็นผานมือสองนะพี่น้อง ผมจะบอกอีกอย่างนะพี่น้อง สำหรับท่านไหนที่ไปซื้อรถไถนะ ที่ไม่อยากโดนบวก พวกค่าอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็เขาคิดดอกเบี้ยด้วยก็ ไม่ต้องไปเอาหาง ที่มาจากศูนย์นะพี่น้องเอาแต่ตัวรถกับใบมีดครับ ราคานี่ ลดกัน โอ้หลายหมื่นเลยนะพี่น้อง เอามาเอาอุปกรณ์ ข้างนอกก็ได้นะพี่น้องเอาแต่ตัวรถกับผานครับอันนี้ผมก็ บอกท่านไหนที่ ไม่อยากเสียค่า อุปกรณ์แบบสิ้นเปลืองนะพี่น้อง กับค่าดอกเบี้ยครับ ผมแนะนำให้มาซื้อข้างนอกนะพี่น้อง ประหยัดกว่ากันไปเยอะเลยนะครับ ให้เอาแต่ตัวรถกับใบมีดด้านหน้าพอครับ แล้วก็ประหยัดทุนทรัพย์ของเราไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังครับ ออกมาหาซื้อมือสองตาม ร้านต่างๆก็ มือสองนี่เทียบเท่ากับมือแรกก็มีนะครับราคาต่างกัน โอ้หลายหมื่นเลยนะพี่น้อง ไถแค่ไม่ถึง100 ไร่ก็มีนะพี่น้องมาหาซื้อข้างนอกก็ได้ครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังครับ เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ โอ้ หินลูกรังล้วนๆเลยนะครับ ผมก็ได้ยินว่าตอนที่ผมลงมาใหม่เสียเมื่อว่าแข็งแข็งครับ ขนาดรถน้ำหนัก4 ตันครับ4 ตัน 6ครับ ไถไม่อยากเข้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดินที่แข็งนะครับ มาด้วยกัน2 คันก็ช่วยๆกันไปครับ เผื่อติดลมก็ได้ดึงกันครับ อันนี้ M62 ก็ไถฝั่งนี้ 640 ก็ไถฝั่งนู้นครับ ดูดิครับ ถอยหลังปักถอยหลังปักเลยนะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับเลยขับได้ทั้งวันครับแบบไม่เหนื่อยด้วยครับ โอ้เข้าดีมากนะครับผ่านตัวนี้ครับ ดินกระจายเลยนะครับ เจ้าของที่มาเช่านี่ถือว่าเช่าได้ดีนะพี่น้อง แค่เอารถขุดมาขุด แค่เอารถมาขุด 25,000 ลงทุนจ้างนะครับ15 ไร่ครับจ้างแค่ 25,000 ครับ แล้วก็ได้ทำตั้ง3 ปีนะพี่น้อง ผมว่า ถามหาเขตบ้านผมไม่มีนะครับมีแต่เขตนี้ครับ ยังมีแปลง2 แปลงนะครับ เจ้าของที่ที่เช่านี่ครับพูดว่ามีแปลง2 แปลงนะครับ ผมว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านผมนี่ผมหาเช่าปลูกอ้อยแล้วนะครับ รถใหม่พี่น้อง ทำอะไรก็สบายครับเติมแต่น้ำมันครับ กับเปลี่ยนถ่ายของเหลวกับกรองครับ จบเลยนะครับรถใหม่ครับ ไม่ต้องไปพะว้าพะวงครับ ว่าจะได้ซ่อมอันนั้นอันนี้ครับ สบายไปอีกแบบครับหาแต่ค่างวดยาวๆเลยครับ อ้าวก็ขอฝากกดติดตามไม่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ